สนับสนุนโดย ใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 น้ำแข็ง ทิพวรรณอินดี้สาวมากความสามารถที่ทั้งร้องทั้งแต่งเองปล่อยออกมาแต่ละเพลงก็ปังมากๆค่ะ งานนี้ถ้าถามว่าเจ้าตัวอยาก featuring กับใครมากที่สุด เราไปฟังกันเลยค่ะ
อยาก feat กับ ศิลปินที่แบบชอบมากมาตั้งแต่ไหนก็จะเป็นอาม ชุติมาอย่างนี้อยากร้องคู่กับเขาคือชอบแบบเหมือนแต่งช่วยกันแล้วมาร้องด้วยกันเนี่ยคิดแบบนั้นค่ะ
อืม อืมเคยร่วมงานกันไหม
ไม่เคยแล้วก็ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะอยากเห็นมาก
ยังไม่เคยเจอตัวเป็นๆกันเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะเคยแต่ตอนไปดูเขาอยู่บนคอนเสิร์ตตอนสมัยหนูเรียนอยู่ชอบการแต่งเพลงการเล่นกีตาร์ของเขาการเขียนเพลงของเขาก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้แบบ เออทำไมผู้หญิงเขาลุกมาดีดกีตาร์เขียนเพลงได้อะไรเงี้ยเฮ้ยเราลองทำเหมือนเขาไหมคือชอบมาตั้งแต่ไหนเลยการเขียนเพลงของเขาคือชอบมาก
อืมแล้วสไตล์การแต่งเพลงของน้ำแข็งอะคะมันแตกต่างจากอินดี้คนอื่นยังไง
ถ้าในความคิดของหนูก็คือท่อนฮุกมันน่าจะเป็นท่อนฮุกที่ติดหู
อืม
มากๆเลยค่ะ มันจะมีแบบแวบเข้าหัวเองค่ะ หรือบางทีเลื่อนเฟซไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอัศวินเราเลื่อนเฟซไปเห็นเราก็เอามาเขียนเป็นเพลงส่วนกูมันมาหมดแล้วนี่ก็คือแบบ
อืม
ก็มีเห็นในเฟซบ้างก็เหมือนคิดเองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำแข็งมีคนแบบมาจ้างให้เราไปเขียนเพลงให้ด้วยใช่ไหมแบบรับจ้างเขียนเพลงด้วยปะหรือว่าแต่งให้ตัวเองร้องอย่างเดียว
ขายค่ะแต่งขายด้วยค่ะแต่งขายด้วยแล้วก็รับ feat ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราเขียนเพลงไว้ในสต็อกเยอะไหม
เดี๋ยวนี้เริ่มไม่มีแล้วเพราะว่าขายออกหมดแล้วได้ขายดีมาก
หนูแต่งมาให้กี่คนละ
ก็จะมีพี่ลำไย แนนกนกออนแล้วก็แต่งให้ค่าย จอห์นนี่มิวสิกนะคะแล้วก็ ค่ายไหนี่น่าจะ 2-3 เพลงแล้วค่ะไหทองคำแต่ก็จะยังมีไม่ปล่อยยังไม่ปล่อยบ้างค่ะแต่ว่าก็ขายให้หลายคนอยู่ค่ะ
อื
จำไม่ได้
ม มีศิลปินท่านไหนไหมที่เราแบบอยากจะแต่งเพลงให้เขาร้องมากเลย
พี่ลำไยอะค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็แต่งให้พี่ลำไยแขนสองข้างก็ดีใจที่พี่เขาร้องให้ก็ หลายๆคนที่อยากแต่งให้ร้อง
อืม
<laughs> เยอะมากแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเขาแบบแต่งเพลงได้เองอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ แต่แค่เราหวังเล็กๆเฉยๆ
อืม อืม
เอาเป็นว่าเรามาเอาใจช่วยขอให้สาวน้ำแข็งสมหวังดั่งใจนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย